โปรแกรมจิต เติมพลังแห่งชีวิตให้เช้าวันใหม่ คำขอบคุณของคุณจะกลายเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ชีวิตดีขึ้น ได้รับคลื่นพลังงานบวกที่ส่งเสริมคุณตลอดทั้งวัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ทำแบบนี้ต่อเนื่อง 21 วัน ควรทำในตอนเช้าที่ตื่นนอนทันที ก่อนที่จะไปทำภารกิจใดๆ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี โชคดีที่ได้ตื่นมาในเช้านี้ ขอบคุณวันอันสดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณลมหายใจอันมีค่า ทำให้ฉันตระหนักรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ เพื่อทำความดี ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นทุกอย่างอย่างสดใส กระจ่างชัด ขอบคุณจมูกของฉันที่สูดเอาลมหายใจที่บริสุทธิ์ และกลิ่นหอมๆปราศจากเชื้อโรคในทุกวัน ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ได้ยินได้ฟังแต่เรื่องราวดีๆ ข่าวดีๆ โอกาสดีๆเสมอ ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งที่เป็นมงคล เปล่งเสียงได้อย่างชัดเจนทรงพลัง ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ คิดและสร้างสรรค์ไอเดียได้อย่างคล่องแคล่ว ขอบคุณลิ้น ปากและลำคอที่ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยม ขอบคุณกระเพาะอาหาร ขอบคุณระบบทางเดินอาหารที่ทำงานได้อย่างดี ขอบคุณระบบย่อยและการเผาผลาญที่ดีที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณระบบเลือด ระบบน้ำเหลืองที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็ง แข็งแรง ทำงานได้อย่างราบรื่น ที่สูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของฉันที่ทำหน้าที่ได้อย่างดี ปกป้องฉันให้ปลอดภัย แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายที่ทำงานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดี ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ที่ซ่อมแซมตัวเองและคืนความอ่อนเยาว์ให้กับอวัยวะทุกส่วน ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรได้สะดวก ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่ทำงานได้อย่างสมบูรณ์มั่นคง ขอบคุณอาหารทั้งจากพืชและสัตว์ที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้ฉันแข็งแรงเติบโต ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่มอบร่างกายนี้ให้ฉัน ช่างเป็นร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง มันวิเศษมาก ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูฉัน ขอบคุณที่อบรมสั่งสอนให้ฉันเติบโตเป็นคนดี เป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายๆ เป็นคนฉลาดและเก่งรอบทิศทาง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณทุกคนในครอบครัวที่รักและดูแลกันอย่างดี ขอบคุณบ้านที่ปลอดภัย ขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านทุกชิ้นที่ช่วยให้ฉันได้รับความสะดวกสบาย ขอบคุณห้องนอนที่เติมพลังให้กับฉันทุกวัน ขอบคุณห้องครัวที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของอาหารการกินที่มีประโยชน์ ทำให้ทุกคนในครอบครัวแข็งแรง ขอบคุณห้องทำงานที่เต็มไปด้วยสรรพสิ่งที่ส่งเสริมไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และผลิตผลงานได้อย่างราบรื่นทุกวัน ขอบคุณอุปกรณ์การทำงานทุกชิ้นที่ช่วยให้ทำงานได้อย่างสะดวก ง่ายดาย ขอบคุณไฟฟ้า น้ำประปา สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่ได้ใช้อย่างราบรื่น ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างคุณค่าและสร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ทำให้ฉันมั่นคงทางการเงิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคตตลอดชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้รับความสะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตในแบบที่ฉันอยากเป็น ขอบคุณที่ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่รักฉัน และหลั่งไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณเงินที่ผลิดอกออกผล เติบโตขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุข ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่เกื้อกูล สนับสนุนชีวิตของฉันให้เติบโตมั่นคง ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งทางโลก ทางธรรม ทางจิตวิญญาณ ที่อบรมสั่งสอนให้ฉันมีความรู้ มีทักษะในการใช้ชีวิต ประกอบสัมมาอาชีพ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เป็นลมใต้ปีก สนับสนุนเกื้อกูลกันและกันตลอดมา ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐี ทุกคนที่สนับสนุน อุดหนุนสินค้าและบริการของฉันด้วยดีเสมอมา และตลอดไป ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีจากเพื่อนๆ ญาติมิตรทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับ ขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ผ่านมา ที่สอนให้ฉันเป็นคนเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และเก่งขึ้นทุกวัน ฉันรักตัวเอง โอบกอดตัวเองด้วยความรักและศรัทธา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนดี คิดดี คิดบวก ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยทุกคนได้ง่าย ฉันให้อภัยทุกคนที่เคยทำให้ฉันเสียใจ ฉันให้อภัย ไม่มีอะไรที่ติดค้าง ฉันดึงดูดแต่ชีวิตที่มีความสุข ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ชีวิตฉันห้อมล้อมไปด้วย คนดี คนคิดบวก คนพลังงานสูง ฉันได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในทุกๆวัน จักรวาลส่งคนดีๆ โอกาสดีๆ มาให้ฉันทุกวัน ฉันเปิดโอกาสรับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆที่เข้ามา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ มั่งคั่ง มั่นคง เหลือเฟือ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน สนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณจักรวาลที่โอบอุ้มส่งเสริม สนับสนุนในทุกการลงมือทำของฉัน ทำให้ฉันสำเร็จและเติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันไว้วางใจจักรวาล จักรวาลรักฉัน ฉันรักและขอบคุณจักรวาล ความโชคดีกำลังเข้ามา งานดีๆกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ เปิดรับงานดีๆ เปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามาทุกวัน ฉันคู่ควร ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณธุรกิจการงาน อาชีพของฉัน ที่สร้างคุณค่า ส่งมอบคุณค่าและสร้างรายได้ให้กับฉันมากมาย ทำให้ฉันมั่นคงทางการเงิน มีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้รับความสะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตในแบบที่ฉันปรารถนา ขอบคุณที่ทำให้ความฝันของฉันเป็นจริง ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่รักและหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณเงินที่ผลิดอกออกผล เติบโตขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่เกื้อกูลสนับสนุนชีวิตของฉัน ให้เติบโต มั่นคง ประสบความสำเร็จ ขอบคุณครูบาอาจารย์ทั้งทางโลก ทางธรรม และทางจิตวิญญาณ ที่อบรมสั่งสอนให้ฉันเป็นคนดี มีความรู้ มีทักษะในการใช้ชีวิต ในการประกอบสัมมาอาชีพ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่เป็นลมใต้ปีก สนับสนุนเกื้อกูลกันและกันตลอดมา ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีทุกคนที่สนับสนุน อุดหนุน เกื้อกูล และใช้บริการของฉันด้วยดีเสมอมา และตลอดไป ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดีจากเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง ญาติมิตรทุกคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับ ขอบคุณทุกความล้มเหลวที่ผ่านมา ที่สอนให้ฉันเป็นคนเข้มแข็ง แข็งแกร่งและพัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวัน ฉันรักตัวเอง ฉันโอบกอดตัวเองด้วยความรักและความศรัทธา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดดี ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวก ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยทุกคนได้ง่ายๆ ฉันให้อภัยทุกคนที่เคยทำให้ฉันเสียใจ ฉันให้อภัยไม่มีอะไรติดค้าง ฉันดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต ฉันดึงดูดแต่ชีวิตที่มีความสุข ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ชีวิตฉันรายล้อมไปด้วยคนดี คนคิดบวก คนพลังงานสูง ฉันโชคดี ฉันได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในทุกวัน จักรวาลส่งคนดีๆ โอกาสดีๆ มาให้ฉันทุกวัน ฉันเปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามา ฉันอนุญาตตัวเองให้เป็นคนสำเร็จ มั่งคั่ง มั่นคง เหลือเฟือ ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน สนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณจักรวาลที่โอบอุ้มชีวิตฉัน ส่งเสริมและสนับสนุนในทุกการลงมือทำของฉัน ทำให้ฉันประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันวางใจในจักรวาล จักรวาลรักฉัน ฉันรักและขอบคุณจักรวาล โชคดีกำลังเข้ามา งานดีๆกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับความโชคดี ฉันเปิดรับงานดีๆ ฉันเปิดรับโอกาสดีๆที่เข้ามาทุกวัน ฉันโชคดี ฉันเป็นคนคู่ควร ฉันดีพอ ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่เข้ามา ฉันเปิดรับทุกสิ่งที่เข้ามา ที่เป็นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณในความโชคดีแบบไม่มีขีดจำกัด ขอบคุณพรอันศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล ที่ส่งเสริมทำให้ฉันพร้อมในการเติบโตอย่างมั่นคง ชีวิตฉันมีอิสระในทุกด้าน การเงิน เวลาและความรัก ฉันได้อยู่กับคนที่รัก ได้เห็นการเติบโตอย่างมั่นคงของทุกคนที่ฉันรัก ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเองที่สุด ขอบคุณตัวฉันที่ทำให้ชีวิตสุขสมบูรณ์ พบอิสรภาพตามที่ฉันปรารถนา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ